เฮ้ยถ่ายอยู่นั่นแหละรู้แล้วว่าสวยบ้า
เอาเดินเถอะ
เออไหน เอาไหนรีวิวหน่อยค่ะหวานโอ้โห ล้างหันหน้ามาดิ อะไร เมคคลิป
Sometimes I can't do nothing.
อุ้ย ซื้ออะไรกันคะเนี่ย
ยำกระเทยแม่ค้าอร่อย เซเลบจะมาเดินตลาด
เฮ้ยปลอมตัวดิ หนูเอาไก่
Drinking till love.
สวัสดี
Sun and the moon up above.
อร่อยไหมไหนรีวิวดิ
ว่าอยากจะได้ไดโนเสาร์
โอ้ my god
As far as
อะไรนะคะขออีกรอบ
Bear milk
So take me back to
Bear milk
เราสวยน่ารักหล่อ
โอ้โห
And you're in my mind
ไปแบบ delicious มาก อร่อย
งั้นนะคะว่าเขาจะปั่นแบบไหน
ตื่นเต้นจังวะ
อุ้ยเขาใส่น้ำแข็งเขาใส่น้ำแข็ง
In the summer.